ความรักกับกฎหมายแรงงานเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าคุณเข้าใจฟิลแฟน คุณจะเข้าใจกฎหมายแรงงานได้แบบไม่ต้องท่องจำ เหมือนกันยังไงบ้าง มีอยู่ 5 เรื่อง พลอยสรุปให้ฟังค่ะ 1 นะคะ เรื่องของสัญญาจ้าง เหมือนการตกลงกันเป็นแฟนเลยค่ะ ถามว่าเวลาที่เราจะขอใครสักคนเป็นแฟน พี่อาจจะต้องมีการทำเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะ
ไม่ต้องครับขอดีๆก็น่าจะได้
อุ๊ย ขอดีๆคือพูดว่าอะไรอ่ะ
ก็แบบว่าเออเราขอเป็นแฟนได้ไหมครับ
โอเค ก็จริงๆมันเหมือนกับสัญญาจ้างเลย ก็คือว่าเราจะต้องมีการตกลงกันยินยอมทั้งสองฝ่ายเนาะ ถ้าฝ่ายนั้นเขาไม่ยินยอมก็เป็นแฟนกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือไม่ต้องมีลายลักษณ์อักษรแล้วก็เป็นแฟนกันได้ สัญญาจ้างแรงงานนะคะ แค่นายจ้างตกลงรับเราเข้าทำงาน ฉันจ้างเธอหน้าที่นี้ ตำแหน่งนี้นะ และเงินเดือนเท่านี้ ลูกจ้างก็โอเค ตกลงรับงาน อันนี้คือผลทางกฎหมาย สัญญาจ้างเกิดแล้วนะคะ ไม่ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร เหมือนกันเวลาที่เราขอเป็นแฟนกันเลย ไม่ต้องทำเนาะ เราก็เป็นแฟนกันได้เลย แต่ทีนี้พลอยก็ต้องแนะนำว่าสัญญาจ้างที่เรามีการทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็ย่อมดีกว่า เพราะว่าอนาคตไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเรามีสัญญาซึ่งเป็นแบบลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน การพิสูจน์หลักฐานทุกอย่างมันก็ชัดเจน ดังนั้นถ้าพูดถึงผลตามกฎหมาย แม้ลูกจ้างจะไม่ได้มีสัญญาจ้างเป็นลายลักษณ์อักษร ก็ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานนะคะ บางคนจะเกิดความกังวลว่าไม่มีสัญญาจ้างฉันจะไม่ได้สิทธิ์ตามกฎหมายหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ คุณได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ทำงานวันแรก แล้วก็นายจ้างเขาตกลงรับเราเข้าทำงาน เราตกลงรับงาน นี่คือความหมายของสัญญาจ้างแรงงานค่ะ 2 นะคะ การบอกเลิกสัญญาจ้าง นั่นคือการเลิกจ้างกับลาออก เวลาที่เราคบกันเป็นแฟนเนี่ย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดใจแล้วอะ พี่อัดก็มันก็ต้องบอกเลิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ไปมันก็ฝืนครับเสียเวลากันครับทั้งคู่ อืมถ้าไปกันไม่ได้ก็เลิกกันเถอะ
<chuckles> ทำไมหนูเขิน แล้วเวลาที่บอกเลิกเราต้องรออีกฝ่ายอนุมัติไหมคะ
ไม่จำเป็นนะครับผมก็ในเมื่อแบบว่าถ้าเราคิดแล้วว่าเราคงไปกับเขาไม่ได้เราก็ต้องบอกให้เขารับทราบ แค่นั้นครับก็คงไม่ต้องสนใจว่าเขาจะยอมหรือไม่ยอม อืม
เนี่ยแหละค่ะ เวลาที่นายจ้างเขาจะเลิกจ้างเราหรือเราลาออก ไม่ต้องรอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอนุมัตินะคะ มันมีผลเลย อยู่ที่ว่านายจ้างถ้าเขาแจ้งเลิกจ้างกระทันหันไม่ครบ1งวดการจ่ายค่าจ้าง เขาก็ต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้เรา แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายลาออกแล้วก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ กฎหมายไม่ได้บังคับนะว่าเราต้องจ่ายอะไร แต่ถ้านายจ้างเขาพิสูจน์ความเสียหายได้ว่าเราเนี่ยมีการลาออกกระทันหันแล้วทำให้เขาเสียหาย นายจ้างก็มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายค่ะ แต่อย่างที่บอกนะ หลายคนจะส่งคำถามเข้ามาเยอะมาก แจ้งลาออกแล้วค่ะ แต่นายจ้างไม่อนุมัติ คือไม่ต้องรออนุมัตินะคะ มันเหมือนเราหมดใจแล้วอะเวลาที่เราเป็นแฟนกันอะบอกเลิกแล้วมันก็คือเลิกไง แต่ว่าถ้าเราบอกถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ผลที่ตามมาเราก็ต้องยอมรับไปตามนั้นค่ะ 3 สิทธิ์การลาป่วย เวลาที่เราป่วยอะพี่อัด แล้วเราก็ต้องมีการแจ้งแฟนนิดนึงเนาะว่าวันนี้ไม่สบาย พี่อาจจะต้องมีการแสดงใบรับรองแพทย์ไหมคะ
คงไม่ต้องแสดงใบรับรองแพทย์ก็ได้มั้งครับเพราะว่า
<chuckles>
เออก็คือแบบเราป่วยอ่ะเราจะ บางทีเราไปหาหมอไม่ไหวอ่ะเออยกเว้นว่า
<chuckles> หมายถึงกับแฟนนะ อันนี้หมายถึงกับแฟนก่อนนะ
เอากับแฟนเหรอกับแฟนเหรอเออถ้ากับแฟนคงไม่ต้องหรอกมั้งเอาไปทำไมอ่ะ
<chuckles> แต่ก็มีการบอกอาการนิดนึงเนาะ
เออใช
ว่าเป็น่ ไม่สบายเป็นอะไร
ใช่ว่าเราเป็นอะไรไม่ไหวปวดคงปวดขาปวดหัวอะไรอย่างนี้
ก็คือแค่บอกกับแฟนไม่ต้องแสดงใบรับรองแพทย์ เราก็นอนพักรักษาอาการไม่สบายของเราได้เลย กฎหมายก็เหมือนกันเลยค่ะ การที่เราป่วยโดยเฉพาะ1วันเลยนะคะ กฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องแสดงใบรับรองแพทย์ ป่วยก็คือป่วย และมาตรา 32 ยังบอกด้วยนะว่าถ้าลูกจ้างป่วยตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป นายจ้างอาจเน้นว่าอาจให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์ แต่ถ้าลูกจ้างไม่มี ลูกจ้างสามารถชี้แจงให้ทราบได้ เนี่ยจำไว้เลยเวลาที่เรามันเหมือนการที่เราบอกกับแฟนว่าเราไม่สบายนั่นแหละ คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแสดงใบรับรองแพทย์เสมอไป เราแค่ชี้แจงให้ทราบก็พอ แต่ยกเว้นว่าเราป่วยปลอมอ่ะป่วยเท็จ การชี้แจงมันก็จะดูไม่น่าเชื่อถือ มันจะดูกลับไปกลับมา อันนี้นายจ้างก็มีสิทธิ์สอบสวนเราได้นะคะ แล้วถ้ามีหลักฐานว่าลาป่วยเท็จนายจ้างก็ออกใบเตือนเราได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้านายจ้างมีการให้แสดงใบรับรองแพทย์ทุกครั้งเลยเวลาที่เราลาป่วยเนี่ย อันนี้คือผิด และถ้าถูกหักค่าจ้างนะคะ ก็ให้เก็บหลักฐานไว้อายุความ 2 ปี เราก็ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราลาป่วยยาวๆ 3 4 5 วันเป็นต้นไปพลอยว่าเราก็คงจะเป็นกรณีที่เราไปหาหมอแหละ ก็ขอใบรับรองแพทย์มาดีกว่า แล้วก็ไปแสดงให้นายจ้างเขาได้รับรู้นะคะ จะได้ไม่ต้องมีอะไรมาสงสัยกันค่ะ 4 นะคะ สิทธิ์ลากิจ มันเหมือนเวลาที่เราขอแฟนไปเที่ยวกับเพื่อนอะพี่อัด อันนี้ขอยากไหมคะ
นี่ก็น่าจะยากนิดนึงนะ <laughs> ขอไปเที่ยวกับเพื่อน
มันจะมีความยากนิดนึง มันจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ต้องได้รับการอนุญาตจากแฟนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่า เขาเป็นคนสบายๆเราก็อาจจะไปง่ายอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเขาเป็นคนเรื่องเยอะหน่อยก็อาจจะไปยากนิดนึง
โอเค สิทธิ์ลากิจก็เหมือนกันเลย เมื่อกี้พี่อาจบอกว่าถ้าเขาเป็นคนสบายๆ ก็ให้นึกถึงนายจ้างที่สบายๆ ลากิจเหรอ นายจ้างบางคนอาจจะไม่ได้ถามเลยว่าเธอลาไปติดต่อเรื่องราชการไหม แต่ก็ให้ใช้สิทธิ์ไปเลย เพราะเขาจะมองว่ามันก็สิทธิ์ตามกฎหมาย ใช้ไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังเป็นสิทธิ์ของการที่นายจ้าง ซึ่งถ้าเขามี character แบบว่ามีความเรื่องเยอะ <chuckles> แบบที่พี่อาจบอกเมื่อกี้ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะกำหนดนโยบายว่าลาประเภทไหนบ้าง ถึงจะเป็นการลากิจได้ ถ้าเขาสอบถามกับเราแล้ว แล้วมันไม่ใช่การลาที่เป็นไปตามนโยบายที่เขากำหนดไว้เนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ให้เราไม่ไปนะ เหมือนแฟนที่แบบไม่ได้ฉันไม่ให้ไปที่เที่ยวนี้อะไรอย่างงี้เนาะ เขาอาจจะแบบหึงเราเนาะ เขาแบบว่ากลัวเราไปเจอคนสวยกว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นห่วงอาจจะเป็นห่วง
เอาเป็นห่วงเหรอ ไม่ใช่กลัวเจอคนสวยกว่าเหรอ โอเค ก็นั่นแหละ นายจ้างก็มีสิทธิ์ไม่อนุมัติ ดังนั้นสิทธิ์ลากิจเนี่ยขึ้นอยู่กับว่านายจ้างเขาอนุมัติให้เราไหม แต่ถ้าอนุมัติแล้วเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าจ้างให้ไม่เกิน 3 วันทำงานต่อปีค่ะ 5 นะคะ ข้อสุดท้าย สิทธิ์ลาพักร้อนหรือวันหยุดพักผ่อนประจำปี มันเหมือนเวลาที่เราชวนแฟนไปเที่ยวอะพี่อัด คือแฟนก็ต้องสะดวกที่จะไปด้วยว่าเขาติดงานหรือใดๆ คือเวลาพี่อัดชวนแฟนไปเที่ยวเนี่ยยังไงคะ
ก็อาจจะต้องถามก่อนว่าวันนี้ว่างไหมเออสามารถไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยติดอะไรบ้างไหมเพราะว่าเออเราก็ทำงานกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเนาะเราก็ต้องแบบว่ามีการวางแผนล่วงหน้าว่าวันนี้ว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าปุบปับชวนไปอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ว่างขึ้นมามันก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขาไปด้วยนะ
เคยมีแบบว่าปีเนี้ยไม่ได้เที่ยวเลยแล้วค่อยเอาไปปีหน้าเลยแล้วกันทีเดียวอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีบ้างอ่ะอย่างเช่นปีนี้มันแบบงานเยอะปีนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวเลยปีหน้าเดี๋ยวค่อยไปทบกันไปนะอะไรอย่างนี้
เนี่ยมันเหมือนกันเลย ก็คือว่าจำ keyword นี้นะ ความสะดวกของแฟน ในส่วนของกฎหมายแรงงานก็คือความสะดวกของนายจ้างเหมือนกัน สิทธิ์ลาพักร้อน ลูกจ้างจะได้รับเมื่อทำงานครบ 1 ปี นายจ้างจะต้องจัดเวลาพักร้อนให้ไม่น้อยกว่า 6 วันทำงานต่อปี แต่เวลาที่ลูกจ้างขอเนี่ยมันเหมือนขอให้แฟนไปเที่ยวด้วยกันอะคือต้องดูว่าความสะดวกนายจ้างเขาให้เราไหม ถ้าเขาไม่อนุมัติเราก็ไปเที่ยวไม่ได้ไง เราก็ลาพักร้อนไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าใน 1 ปีนายจ้างจัดให้เราไม่ครบ 6 วันทำงานต่อปีนะคะสำหรับสิทธิ์ลาพักร้อน ก็สามารถรวบ <laughs> สะสมไปใช้ในปีต่อไปได้ หรือว่าจะจ่ายเป็นค่าจ้างให้ 1 เท่าก็ได้ค่ะ Happy Valentine's Day นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก และก็ขอให้เจอนายจ้างที่ดีนะคะสำหรับนายจ้างเองก็ขอให้เจอลูกจ้างที่ดี ต่างคนต่างเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม Lawเคลียร์ด้วยนะคะ ที่ช่องนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ